ตอนนี้ตีห้านิดๆนะคะ มารอรถไปขึ้นทะเลน้อย <laughs> ไม่รู้มีรถหรือเปล่า แต่เดี๋ยว ก็มารอดูอะถ้ามีก็ดีไม่มีก็ก็รอไป นี่หกโมงสิบห้าแล้วค่ะ ออกมาตั้งแต่ <laughs> ตีห้านิดๆ ตอนที่ออกมาก็อย่างที่บอกว่ามีพี่คนหนึ่งที่มิ้นถามว่าต้องไปรอรถที่ไหนอยู่ตรง เจอพี่เขาตั้งแต่เลี้ยวออกมาจากที่พักเลย แล้วเขาก็ถามเขาว่าต้องไปรอรถที่ไหนอะไรเงี้ย พี่เขาก็บอกเสร็จ เราก็ไปยืนรอตรงถนนตรงนั้นมันก็มืดๆอยู่อะ ผ่านไปแป๊บเดียวเองอะพี่เขาก็ขับขับมอเตอร์ไซค์ตามมาเป็นพี่ผู้หญิงบอกว่าเนี่ยพี่เป็นห่วงพี่ตักบาตรเสร็จพี่ก็เลยวนมาดูหนู น่ารัก แล้วก็เนี่ยพามาส่งที่ท่ารถ ยืนรอด้วยหนึ่งชั่วโมงเต็มๆแต่ตอนนี้พี่เขาต้องรีบไปทำกับข้าวให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยละแล้วก็แต่ตอนนี้ฟ้าสว่างแล้วก็เลยไม่เป็นไรพี่เขาบอกว่า เออก็ระวังตัวแล้วก็ขอให้โชคดี คนพัทลุงนี่น่ารักเนาะ สองวันแล้วเป็นอย่างนี้ทั้งสองวันเลย ใครจะมานะมาพัทลุงไม่ต้องกลัวมาเลย สบายอ่ะ คนเขาน่ารักอ่ะพอคนน่ารักนะ อะไรก็ง่ายว่ะ เดี๋ยวรอดูว่ารถจะมากี่โมง ไม่เป็นไร มีน้ำละอยู่ได้ มากินซาลาเปา รอนานมาก รถยังไม่มา มาซื้อซาลาเปาก่อนเลย ซาลาเปาไส้อะไรอะคะ ซาลาเปาไส้อะไร เอาไส้หมูสามค่ะ
สาม ได้
เท่าไหร่คะ
อ่ายี่สิบเอ็ดลูกละเจ็ดบาท
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาบอกกันว่าคนที่นี่กินขนมจีนตั้งแต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวลองดูว่า มีตรงไหน
มาตรงนี้เลยเดี๋ยวมาสัมภาษณ์แม่ค้าด้วย
<laughs> เอ้ยขนมจีนไหมคะ
เอาเดียวพอ
มีขนมจีนอะไรมั่งอะคะ
น้ำพริกอร่อยกินดูนะแล้วแกงแกงเป็ดก็อร่อยจริงจริง
จริงเหรอ คุณยาย confirm
ของเขาที่หนึ่งพัทลุงเออหมูสะเต๊ะอร่อยมากนะ
โอ้ย
เอาครึ่งเดียวพอแก
ขายตั้งแต่เที่ยงคืนคุณน้อง
โอ้โห เครื่องเพียบ แต่เช้าเลย มีน้ำยาอะไรมั่งนะคะ
มีน้ำยากะทิน้ำพริกแล้วก็น้ำแกงป่าน้อง
ต้องหนานี่
เอาแกงป่าผสมกะทิค่ะ
มันลีโสดร้อยทอง
นี่
แต่งงานเปิดตัว
<laughs>
เสียหน้าบานเป็นรอยนุ่นปิดถึงซ้ายนะ รอยทองรอยทองแล้วเราไม่จะรู้เลย
อร่อย แต่เผ็ดมาก ในที่สุดตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งก็ได้ ไปทะเลน้อยแล้ว โอ้ยตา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 ย มัน กะว่ารอกะว่าจะไปตั้งแต่ตีห้ากว่าไม่มีรถอ่ะ ก็โอเควันนี้เป้าหมายคือ ไปดูควายทะเล เดี๋ยวไว้ไปดูกัน กำลังจะล่องเรือไปดูควายแล้วค่ะ แดดแรงมากเลย นี่นกเหยี่ยวนะคะ ในนี้ก็มีด้วย ดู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  นี่เป็นกระชัง เลี้ยงลูกปลาไส้ตันนะคะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ยาวมากเลยนะ
ยาวอ่าเนี่ยเนี่ย อ่าเนี่ย
โอ้โห
อืมนั่นแหละอะไร
ปลาเพียบ
เทียบเลยก็ทอด ทอดทอดมันถึงใส่ใส่พริก
อ่ะฮะ
อ่าอร่อย
ตอนนี้เรือดับแล้วนะคะ สงสัยได้พายกลับแล้วมั้ง นี่นะคะคือคอกควายอยู่ริมน้ำเลยเนี่ย นั่นอีกคอกหนึ่ง
ตอนมาตอนอ่าตอนตอนเช้านะครับมา
ตอนนี้ ควายอยู่ไกลมาก ขึ้นมากินหญ้าแล้ว มันไม่อยู่ในน้ำแล้ว เสียใจอะ
ดาราไหมครับ
ตอนนี้ไม่มีควายเลยค่ะ ไม่มีเลย แต่ไม่เป็นไร ไม่มีควายแต่ได้ดอกไม้กับสร้อยคอดอกบัวเผื่อน
เดี๋ยวดาราไหมครับ
น่ารักมาก นี่ตอนนี้อยู่กับคุณลุงสน คนพายเรือของเรา ดงบัวสุดฤทธิ์ เอ้ย ดงบัว ดงบัว ดงบัว
กินเป็นไหมก็กลัว
กินไม่เป็นค่ะ
อ่าเชนเน่
ยังไงคะ
เชนเน่ให้เชนเน่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าข้างในก็กินได้เลย อร่อยนะครับหวานนะครับ
อืม อร่อยอะค่ะ
เอออร่อย
คุณลุงเก็บให้อะไรเนี่ย ได้ของกินละข้าวเที่ยงไม่ต้องแล้วลุง
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่ต้นนี่ต้น
ไหน โอ้ย เข้ามาพอดีเลย ร้อนมากเลยตอนนี้ <laughs> ดีนะมีร่ม คุณลุงข้างหลังไม่ร้อนเลยสงสัยคุณลุงเขาชินแล้ว มาถึงช้าเสียใจ แต่ไม่เป็นไรก็สวยมากอยู่ดีนะเนี่ย เหนียวไก่กรอบๆ <laughs>
พี่สูพี่สูชอบกินอันนี้
อ๋อชอบกินตีน <laughs>